สบายดีเด้อ ป้าลุงเบิดสุขุสุคนมาเปิดภาพกับน้องมะนาวมานี่ นี่เอาอันนั้นมาให้ สะ
เอาหยัง
สิตำข้าวปุ้นมานี่
ไปดี
มีน้องดิ
สะท้อนซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
บอจ้าโทรศัพท์เก่าจ้า
เคสใหม่บ่
ใช่เคสใหม่ นี่สิมาตำข้าวปุ้นกิน กินบ่ กินกันแล้วแต่ กินกันแล้วแต่ บ่กินก็บ่เป็นหยัง เอ๊ะเอาคือบ่ได้บอกแล้วอะเอาบอกว่ากินอยู่แล้ว
เจ้าได้บอกเองบ่
ตัดมาพริก โอ้ยมาพริกนี่ยากแท้เนาะ
น้ำห่อน
เอาไปลวกเลย ทุบลง ตำข้าวปุ้นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงดังหน่อยเด้อ ปกปกเป็กนะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่ อยากกินของแบบนี้
แต่ว่า
หืม
เขาว่าคาแก๊สตัวนี้เขาว่าไพ่ใหม่หมอใส่เตือนเนาะ
ให้ใหม่เหมาะอะไรเธอมากรอบ ให้ใหม่หลายเทื่อแล้ว เสียงไผ น้องมะนาวเพิ่นมาเล่นน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นแวะมาเล่นน้ำ มาถามแม่เพิ่นบ่ แม่นบ่
อืม
เป็นได้ตาเฒ่าเจ้าตาเฒ่าโทรมาอยู่บ่ล่ะได้ยินแม่เฒ่าเว้า
โอ้อยู่
เพิ่นว่าจังไดล่ะ
ไปได้ไปเว้าไปได้เนาะ
เอ้า เราหมายความว่าจังไดซะ บ่ย้านแบบใดซะ
บ่ย้านแบบ ว่าแม่เฒ่าเว้าก็บ่ย้านอิหยังนะ
บ่ ไปเห็นดอก เราขอโทษแม่เฒ่าบ่บัดนี้
บ่
บ่ เอ้า หยัง เป็นหยังดิ
เมียงวะ
หืม
แล้วไพ่เลยนี่นะ
เฮ็ดหยัง
เจ้าอะไรกินนี่เนาะเจ้าบ่ปวดนี่นะอ๋อยังซะ
มาบ่
เสียงคือดังเนาะว่าคือว่ามีรถ
หมักนาวได้นี่นะ บ่แม่นหมักชะโอได้นี่นะ
ไพ่ได้คนเผาประตูเนาะมื้อนี้
มะนาว
คนยามมื้อนี้
มาไว้เอามาไว้พอแล้ว
พอละ
ได้คนย่ามมาใช่เฮ้ย
เอ้าเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นไล่งัวไล่หยังอยู่
เออ งัวกับมัก ปลาร้า
เห็ดดังแล้วเราว่าหายไว้จังหน่อย
ให้ไป
หายใช้ได้
ให้แค่นั้น โตกะสิว่ากันให้ เนาะ กับบริเหตุอย่างเนาะ
ไข่
ฮะ
ไข่
แล้วแต่อารมณ์มันนั่นเถื่อฉันตำฉันกินคนเดียวฉัน
มะกอกบ่เหรอ จังมา
สองหน่วย
คิดว่าหา คิดว่าหา
สองหน่วยมีแหง อันนี้
ล่างบ่เขาพูด
ก็
มีน้ำบ่คำปลา
โอ้ยนี่น้ำมันกัดลาย ข้าวปุ้นไปซื้อมื้อเช้านี่ได้
จะเข้าตลาดบ่
บ่ ตลาดนัดไง
ลมแห้งเหรอ เสียงตรง
มากอกแหลวอุ้ยหุย
ถามว่า
แซ่บ
คนงามสำใดกับไม่กินกระปุ่นขี้ลายโดนวะ
จ้ะ
จับสิได้แล้วเอามือจับงวมแล้วมันอ้าปากเห็นมันเหงื่อ
เอาเนาะธรรมดาของมันเลยนั่นน่ะ บอกมือจับมันจะเอาอะไรจับ
คนงามกินขี้ลายเบิดเลย
เที่ยวไปเนาะ
มีน้ำอาบหรือบ่แล้วแรง ได้รถแท้
แซ่บจริงๆ อันนี้
หมักดิ
น้องสาวมากว่า น้องสาวมากก็ให้ นี่ยั่วๆ เป็นไง เป็นไง อ้าว แซ่บบอ หอม
หมูอยากใส่
<laughs> เข้าไปดีเฮ้ย เจ้าก็ได้ เข้าไปที่ อยากได้ อ่ะแล้วเลยได้ปลาลุงเอ้ย ตำข้าวปุ้นเฮา เป็นใจแซ่บกระดอเนาะไปแล้วบ่เฮ้ยนะ
จ้ามาแบบไปป้ากัน
หอยแมลงภู่ตัวนะเสร็จ
เอาบะเตียว
เอากระโตกไว้ใส่กระโตกนะ เฮ้ยใส่กระโตก แซ่บๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่กระโตกใหญ่กว่านะ มันได้สิพอ
ตัวอะไรวะตัวใหญ่ ฮะตัวบัวที่ตัวเนี่ย
ได้อยู่ พอดีละ
นี่ด้วยจ้ะ
เอาแต่ซ่อมเหรอเธอไม่เอาบวงเหรอ
เอาเลย
เอาที่เนาะ ไปกินน้ำกันเด้อป้าลุง
ไปเลยบ่
ไปได้แล้วนะ
นี่บ่
กินอยู่ในพี่ได้
นี่บ่ เจ้ามันจะเสียมาเลย
บ่ได้ออกไปได้มากระเสกอยู่เพิ่งกับนี่ ในตู้ บ่ออกไปได้นำคนขี้เหล้า ฉันไม่ชอบนะ
เจ้าเราสิหย่องจ้ะเลย
ไป
คนอยากให้เรา
บ่ย่องกะยา
เกือบแม่ก็โต
บ่สอได้ คนขี้เมาแล้วเว้าหลายข้อยบ่มัก เมาแล้วหยอกนั่นหยอกนี่ข้อยบ่มัก ค่อยไม่ชอบคนหยอก เอาโต๊ะกับกอไก่ฮะไปตั้ง ไป กิน ใช่ลูกสาวคนนะ ย่างหวนอยู่ปุ๊ พูดปิ๊กดิ
ตัวเบรกบ่
เขาไปกินบ่ ฮะ
เห็นเบรกชอบอีกเหรอไอ้
เบะชอบเบะข้างกูสั่งเด้ มันเป็นย่างมันจะบ่กิน
กินตัว
หันมาที่เฮา อยากกินตัวนี้
เอาแต่เลยบ่
ฮะ
เป็นอะไรแซ่บบ่
หอยมันเน่าแล้ว เขาคิดว่าเพิ่นจะกินน้ำแหละ เนาะ เป็นหยัง
น้ำตาล
เหล้าเบียร์อีกสองกองเลย
น้ำตาลกระโดดลง เข้าไม่ตัก
ระวังเด้อ
แซ่บบ่เฮ้ย
อย่างนี้
แซ่บอยู่ กินจะตายนะ กินตำกินตำจ้า มีหมูกินได้มื้อนี้ ฉันสิตำหยังฉันก็บ่มีหมูกิน
พอแล้วบ่ได้มาเฮือนดีๆ
มาเฮือนดีเราก็อยู่เฮือนดีเนาะ เราสิมาอย่างนี้
เราต้องมา
มากะยังบ่แล้วเนาะ เอาเพิ่นเอาไปเนาะ โดด โดดลงกระตก
ระวังตาเด้อตาไปตามันเด้อ
เห็ดคอยาวๆ
แต่อยู่หน้าเขาตามกินคือเขากินเดียวเลย
บ่
แม่เราไปกินน้ำกระเพาะ
เราหามันก็บ่กินน้ำ
เผื่อกินไม่พอสองคน
หืม จักแล้วคือบ่ดี ห้องแปลลูกมั้ง
แล้วบอกแต่ละ
มันตื่น
วัน
มันได้ยินเสียงคนมันก็บ่อยู่พอกันประมาณนั้น
เจ๊เจ๊ ย่างว่าตากแดด หนาวมีแดด
ก็จำกินเองอยู่บ่ จำแบบ
ถามอยู่
แซ่บบ่ อะไรแซ่บบ่
มันแซ่บมาทำ
อ่ะคือประจำมันแซ่บ
มันบ่มีโคกเครื่อง ตำแต่กระปุ่นก็แปลกอยู่
มันจะแซ่บบ่ ขายได้บ่
ได้
สิซื้อน้ำอยู่บ่
ตามสุดๆเลย
อืม
นี่เพิ่นจะกินอยู่เพื่อนที่อยู่โนดี
อืมยังบ่ <laughs> ยังบ่เคยกินอีกเทื่อ
ตามไหมล่ะ
ตามก็ยังบ่เคยกินอีกเทื่อ เฮาว่าสิแวะอยู่ว่าสิแวะซื้อเผลอมื้อนั้นแล้วบ่เปิดร้าน
โชคดี
แต่ว่าเยอะ
โชคดีไป บริ
มื้อนั้นเฮาไปซื้ออยู่อันเฮือนสบาย
อืม
เจ้าซื้อแล้วบ่ไผ
อืมเคยชื่อจามกินหนึ่ง
จานเฮาคิดเห็นแต่อันเดียว
เอาไว้ละ
จำ แบบว่า เย็นแล้วกินบ่ได้อ่ะ เป็นไข่เลยแบบ
ใครลูกใคร
เย็นแล้วบ่มีสิทธิ์กินเลยดิ
ใคร
เอาแบบนั้นมาขาย
ไข่ดีหรอ
เอ้ย ไปเข้ามาเออเออเข้ามา เออ
มาเด้อ
เจน
มาเด้อมาเด้อ นะ
มาเด้อมาเด้อ
ลุงเด็กๆหุยหิวนี่ เนี่ยจักแท้หลับหุยอยู่
คุณจ้าก่อน คุณจ้า น่ะเอาข้าวปุ้นนะเห็นไหมไป
ไม่แก้ไม่แบบเอาไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ เออเอาเพลงมาจ้ะ บุ้ยบดปากบดเลยโบแก้มไหมอ่ะ ไม่อยากไป
แกงคักดิ
สิจำเอาลายป่ะซะเอาสองอัน ในช่วงมันกระดิ่งหน่อย งามเลย งามเลย ตะตึงตึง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  แกบ่ ยำลูก ยำลูกไปเดินมาหน่อยครบด้วย เอาตีนมาใช้ป่ะ
มันเข้ามาในเฮือนอยู่บ่
เข้ามา
รวมพวก
ไปป่ะ อันนี้ไม่ดีเนี่ย
มักเชื่องเกือบหมูตาย ของแต่นั่งคาบแล่นแล้ว
ใช่ว่าชื่อบักกะลิงมา
ดินมันของตอนมันเฮียดิ มันขาด เป้าลูกเป้าเลย โอ้ พอแล้ว อืม เดี๋ยวได้มาเล่นอย่างจีนได้ดิ
คิดดู
หนึ่งสอง สาม ไปหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองสาม เบิ่ง ดื้อ ดื้อเนาะ
ดิมึงได้กระสอบยังมาน่ะดิ
ไปโชว์เครื่องเข้าเลย
โอ
เอามาปั่น
้
อันนี้ดูสิ
เอาบ่มีน้ำ
ได้ตายบ่
อืม น้ำบ่ขึ้น
หนึ่ง สอง หนึ่งนี่นะ ยำเบิดก่อนยำเบิดก่อนน้ำปาก ใส่ปากใส่ปาก ก็อย่าไปเลยต่อ
น่ากินข้าวแล้วก็มาจำหุง
มาเฮียอะไรไม่ถูกไหม
ตอนมาถามกันยังไม่ได้กินเนาะ
เดี๋ยวกินอิ่มเลยวันนี้ว่าแล้วแบบนี้ <laughs> ตะกี้ยามูให้กินวะ
ใช้จะไปถามได้ยินที่เจ้าว่าว่า เจ้าท่านได้กินเขาจะบอกนะ
อืม
อืมลุง
ก็ถามแต่ว่ากินบ่เนาะ
อืม
อืม
เอ้ย
แต่เราจำได้แล้ว
อืม มันเก่งเนาะ
เขาจำเกลือกินเนาะมื้อนี้
ถาม
ถามแล้วดูไป
ถามไป
เอาอัน
ถามได้ป่ะค่ะ
ถามแล้วบอก เออมี FC ผู้หนึ่งแม่นมา ตอนนั้นว่า สาวใบว่ะ ทำเป็นเหมือนไม่อยากคุยกับน้องมะนาว มันเป็นจังซี่ มันเป็นจังซี่หั่นดอก บ่แม่นมันบ่อยากคุย มันเป็นจังซี่
นี่คุยกันเนาะ
อืม
คุยอยู่
เห็นกันอยู่
ถามได้กินอีกอะแต่หลังกล้องไม่ได้ถามแล้วเป็นยังคือเห็นในคลิปว่า แม่เครียดว่า แม่บ่เข้าใจแม่เข้าใจไปเรื่องนึง ป้า
มันเป็นจังซี่ ข่อยแต่ว่าข่อยเม่นบอกเลยล่ะ
คือตัวเด็กแก
อืม
ว่าเจ้าให้เจ้าเจ้า
เนี่ย
เฮ็ดคือบ่อยากคุยน้องมะนาวอย่างนี้นะ
เจ้าอย่างนี้ ก็ให้เจ้าอย่างนี้
มีใครแบบว่าเพิ่นว่าเจ้ารังเกียจอย่างที่นะ ข่อยว่ามันบ่แม่น
โอ้ ย รีบมาดูโอ้เอาตีนกัน
เจ๊นะ
เอาไปไปตีไปเลยเจ้าไป
มากินไหม เนี่ยพอไหม
กินละกินแล้วเจ้าบ่อยากกินน้ำที่นะ ก็มื้อนี้เราก็บ่ได้กิน เราบ่อยากเนาะ
เจ๊เนี่ยนี่นี่นี่
เราบ่อยากให้เรากินเนาะบอกเจ้า
ไปเจ้าไปเลยลูก
มันสิรังเกียจอีจัง
เป็นโรคภายในค่ะคอยคลำแปลก อันนี้ยาลิ้วปากไม่ค่อยด้วยคน
เจ๊รวมหัว
ช่วงนี้งดอยู่
คันใช่ไหม
คัน คันอะไรคันปาก
คันปากค่ะ
ลงอีตานี่กลัวประตูนะ แล้วปิดมันก็แต่กินงงอยู่ แต่ทำ
อืมบนนัง ไว้
เห็นไหม นี่
กล้องเฮ้ย
ยิงแล้วนางไงตึ้มเลย ยิงแล้ว
ขาไม่ได้เธอวงงานเอาหรอกนะ
เย็น เรียกกระปุ่นฮะ
ป้าปักแรงปักแรงกินนะ
เก็บมาลูกเก็บมา
เจ็บป่ะ
จุดตามหมด
มาลูก ทูจาก่อน
เนื้อตัวนี้
อืม หืม
มามาเนี่ย
มาเด้อ มีตู้บริยูนะ
ข้างไปนะ
เบิดเกลี้ยง เป็นที่เรียบร้อย แซ่บอดี ป่ะ โอเค สปาลุงเลยคลิปนี้เราก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ
ใส่ตรงตีนค่ะ
อ่ะ สบายดีก่อน ไปแล้ว สบายดี
ได้ของจริงจ้ะ
ใส่บทได้ไหม
สบายดีนะ
บายดี ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบาย
เอามามา